ออกแบบโลโก้ภาษาไทยสไตล์จีนจะเป็นยังไง มาดู อูฟู่เป็นธุรกิจร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่ บีฟที่อยากได้คือ หนึ่ง สไตล์ maximal สอง เน้นสัญลักษณ์และตัวอักษร โดยที่สัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปคนพายเรือที่ตลาดน้ำ สาม รวมๆแล้วอยากได้เป็นสไตล์จีนๆจะได้เหมาะกับชื่ออู้ฟู่ อู้ฟู่เราออกแบบตัวอักษรให้มันมีความออกจีนๆหน่อย เป็นหัวตัดประมาณนี้ค่ะ เหมือนใช้พู่กันจีนในการวาด ทีนี้ข้างล่างเนี่ยเราก็จะเป็นคนนั่งพายเรือ แล้วก็จะมีหม้อก๋วยเตี๋ยว ชามก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ ภาษาจีนที่ใส่เข้าไปก็จะให้ใส่อยู่ในหกเหลี่ยม เพราะว่าอยากให้ดูรู้สึกแตกต่าง แต่ก็ยังเด่นอยู่ โลโก้เนี่ยค่ะ มันจะมีการจัดวางทั้งสองแบบก็คือแนวตั้งและแนวนอน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการนำไปใช้ในบริบทที่ต่างกันไปค่ะ โลโก้เนี่ยค่ะเราเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลทอง เพราะว่าทองเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันอู้ฟู่ตามตามชื่อของมันจริงๆ แล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยมันตัดกับสีทองได้ดี ให้กลิ่นอายความวินเทจแล้วก็ maximal ได้ดีด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหานักออกแบบโลโก้ มาค้นหากันได้ที่ Fastwork นะคะ
และสำหรับลูกค้าใหม่ของ Fastwork เรามีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำมาแจกด้วยนะ